คุณลูกค้า คุณแม่เจ้าสาว คุณเจ้าภาพ งานบุญงานกฐินนะคะ ที่กำลังหาชุดสีทองสวยๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า Z012 นะคะ Z012 นะคะ สวยสุดๆนะคะ รุ่นนี้เป็นแขนตุ๊กตา ตอนนี้ยังมีไซส์ครบอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ M L XL 2XL 3XL และ 4XL ค่ะ ชุดนี้สวยมากๆนะคะ รีบเป็นเจ้าของนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะคะ ที่เห็นคลิปนี้นะคะ ชอบใช่ยังไงนะคะ ชื่อรหัสว่า Z012 นะคะ นี่ทักมาได้เลยนะคะ ด้วยรักจากใจ wilaibrands ค่ะ เป็นอีกสีหนึ่งนะคะของ Z012 นะคะ สีจริงคือสีชมพูกลีบบัวนะคะ สีชมพูกลีบบัวสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะสำหรับคุณแม่เจ้าสาวเจ้าภาพที่ต้องการออกงานนะคะ Z012 ตัวนี้โดนใจโดนปังมากๆนะคะ นี่มีด้วยกัน2สีนะคะ เป็นสีทองเมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้คือสีชมพู ตัวนี้เป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ กลีบบัว สวยมากๆค่ะ ชอบใช่ยังไง ทักแชทแอดไลน์นะคะ ที่นี่ที่เดิมค่ะ ชุดลูกไม้ wilaibrands ค่ะ